Кузнец шалопут, не уйти тебе от пут. Ты лишил лиха глаз и поплатишься сейчас.
เมื่อความใคร่รู้กับความกล้าได้มารวมกัน มันทำให้ชายคนหนึ่งอยากตามหาความจริงว่าบนโลกใบนี้มีความชั่วร้ายหรือปีศาจอยู่จริงหรือไม่ แน่นอนว่านี่มันก็คือเกมสยองขวัญนะครับ เพราะฉะนั้นปลายทางของเรื่องราว มันก็จะมีสิ่งที่น่ากลัวกำลังรอชายคนนี้อยู่ในเกม One Eye Likho เกมสยองขวัญที่หยิบยกเรื่องราวของตำนานพื้นบ้านของชาวสลาฟ กับบรรยากาศที่เราค่อยๆได้รับฟังเรื่องเล่าจากตำนานพื้นบ้านต่างๆ มันได้ถูกนำเสนอออกมาในแบบภาพขาวดำผสมกับองค์ประกอบหลายอย่างที่เกมสยองขวัญควรจะมี และก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณทางผู้พัฒนา morteshka ที่เขาได้ส่งเกมนี้มาให้ โดยเนื้อหาหลักของวิดีโอนี้มันก็จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องและเล่าประสบการณ์บางส่วนที่ผมได้พบเจอมาในระหว่างการเล่นเกม ซึ่งเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปรับชมกันครับ วิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม เชิญมารับฟังเรื่องราวของตำนานเก่าแก่ และให้เรื่องราวเหล่านั้นค่อยๆเติบโตขึ้นภายในใจคุณ เหมือนกับเมล็ดพันธุ์แห่งความจริง และให้เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นส่องสว่างขึ้นมา จุดประกายเป็นเปลวเพลิงที่ยิ่งใหญ่ เมื่อนานมาแล้ว สมัยที่ผู้คนยังเชื่อว่ามีวิญญาณและสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่รอบตัวพวกเขา เรื่องราวมันได้เกิดขึ้นกับชายช่างตีเหล็กหรือว่าสมิธ เขาได้ใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างปกติสุข ไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนใดๆ แต่เหมือนว่าความสงบนี้มันก็ได้เปลี่ยนไป ในคืนหนึ่ง เขาได้ฝันว่าเขากำลังทำงานตีเหล็กอยู่ แต่จู่ๆมันก็ได้มีรูปปั้นแปลกๆ เริ่มปรากฏตัวต่อหน้าเขา มันค่อยๆเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ และเขาก็ต้องสะดุ้งตื่น โดยเสียงเรียกของช่างตัดเสื้อ หรือว่าเทเลอร์ เขาได้ถามว่าช่างตีเหล็กฝันเห็นอะไรบ้าง ช่างตีเหล็กจึงได้เล่าสิ่งที่เขาฝันเห็นทั้งหมด แต่ในระหว่างการพูดคุยนั้น เสียงของหญิงชราก็ดังแทรกขึ้นมา แกกำลังมองหาคำตอบที่ผิดที่ ทุกคนต่างมองหาอะไรบางอย่าง ไม่เว้นแม้กระทั่งแก แต่ว่ามันคือเรื่องอะไรกันล่ะ ที่แกยังไม่รู้ ไม่ว่าเสียงของหญิงชรา หรือความฝันที่เขาเห็น ทำให้คำตอบที่ช่างตีเหล็กได้พูดออกมานั้นก็คือ เขาอยากรู้ว่าปีศาจและสิ่งชั่วร้ายมีอยู่จริงบนโลกมนุษย์หรือไม่ และนั่นมันก็เป็นต้นเหตุของการที่เขานั้นอยากออกผจญภัย เพื่อตามหาสิ่งที่เขาอยากรู้ โดยมีช่างตัดเสื้อเดินทางไปกับเขาด้วย ในคืนวันนั้น ช่างตีเหล็กและช่างตัดเสื้อได้ออกเดินทางเข้าไปในป่า ใกล้กับหมู่บ้านของพวกเขา ทั้งคู่เดินมาเจอกับกระท่อมไม้หลังหนึ่ง ช่างตีเหล็กจึงเข้าไปสำรวจข้างใน และมันทำให้เขาได้เจอกับไม้ขีดไฟ สิ่งที่จะช่วยเป็นแสงไฟตลอดการเดินทางของเขา และมันยังมีประตูที่ถูกล็อกไว้ด้วยกลไกอะไรบางอย่าง ซึ่งเขาต้องตามหาแผ่นหินทั้งสาม โอดิสซี โพลิฟิมัส และออล ซึ่งความหมายของชื่อแผ่นหินเหล่านี้ มันก็น่าจะเป็นการอ้างอิงถึงเรื่องราวของโอดิสซี กษัตริย์ผู้ชาญฉลาดที่กำลังเดินทางกลับบ้าน หลังจากที่เขานั้นจบสงครามที่เมืองทรอย ตัวเขาและลูกเรือได้ถูกยักษ์ตาเดียว อย่างโพลิฟิมัส ลูกชายของเทพเจ้าโพไซดอน จับตัวไป แต่สุดท้ายแล้วโอดิสซีก็ได้ใช้วิธีการเหลาไม้แหลม เอาไปเผาไฟให้ร้อน และใช้มันจิ้มเข้าไปที่ดวงตาของโพลิฟิมัส จากนั้นเขาก็พาลูกเรือหลบหนีออกมา แต่ทว่าทำไมเรื่องราวของโอดิสซีมันถึงได้กลายมาเป็นกลไกที่จะใช้เปิดประตูลับของกระท่อมนี้ มันเป็นคำถามที่ช่างตีเหล็กรู้สึกสงสัย และเมื่อเขาลองได้ถามกับช่างตัดเสื้อ สิ่งที่ช่างตัดเสื้อบอกมาก็คือ ให้ระวังดวงตาที่มองเห็นทุกสิ่ง หรือว่า all seeing eye ซึ่งช่างตีเหล็กก็รู้สึกว่ามันดูจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่ และเมื่อช่างตีเหล็กเปิดประตู และลงไปยังทางชั้นใต้ดินได้ กลายเป็นว่าประตูมันก็ได้ถูกปิด ทำให้ช่างตีเหล็กต้องเดินต่อไปเพียงลำพัง และสิ่งที่อยู่ใต้ดิน มันก็คือแท่นพิธีที่มีรูปภาพของปีศาจตาเดียว likho และหนังสือเล่มหนึ่ง มันเป็นหนังสือขนาดใหญ่ที่มีรูปของปีศาจตาเดียว พร้อมกับบริวารทั้งสี่ สิงโต กระทิง อีกา และน่าจะเป็นยมทูต โดยหนังสือเล่มนี้มันได้รวมตำนาน หรือนิทานพื้นบ้านของชาวสลาฟเอาไว้ แต่ทว่าเนื้อหาหลายส่วนมันก็ได้หายไป ตอนนี้มีเพียงเรื่องราวของโอดิสซีเท่านั้น ซึ่งนี่มันก็ถือเป็นระบบของเกม ที่เราจะได้เดินทางตามหาเรื่องเล่าต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเกี่ยวข้องกับปีศาจตาเดียว ที่ได้ถูกเล่าออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป แน่นอนว่าการตามหาหน้ากระดาษของตำนานต่างๆนี้ มันก็จะเต็มไปด้วยอุปสรรคหรือปริศนาที่ช่างตีเหล็กต้องไขมัน เพื่อเปิดหีบสมบัติที่เก็บเรื่องเล่าต่างๆเอาไว้ และเมื่อเขาได้หยิบหนังสือออกมา เส้นทางลับก็ได้ถูกเปิดออก ช่างตีเหล็กได้เดินทางต่อ ด้วยการพายเรือลำเล็กเข้าสู่เกาะแห่งความตาย หรือว่า Island of the Dead เขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาตามหา มันจะอยู่ที่นี่ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า เส้นทางข้างหน้ามันจะพาเขาไปเจอกับอะไรบ้าง ช่างตีเหล็กพยายามเข้าไปในส่วนลึกของเกาะ ซึ่งการไขปริศนาและการหาทางเข้าไปในส่วนที่ลึกขึ้น เขาไม่รู้เลยว่าการกระทำเหล่านั้นมันเป็นการปลุกปีศาจ likho ขึ้นมา เขาได้ยินเพียงเสียงของช่างตัดเสื้อที่ถามเขาย้ำๆว่าปลุกเธอขึ้นมาทำไม ช่างตีเหล็กค่อยๆตกลงไปสู่ห้วงลึกของเกาะ
Зачем ты его разбудил? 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 Зачем ты его разбудил?
เมื่อเขารู้สึกตัวอีกที เขาก็ต้องติดอยู่ในโลงศพ และได้มีมือของปีศาจ likho ลากโลงศพไปยังที่ไหนสักที่ ซึ่งสถานที่ที่เขาอยู่ตอนนี้ มันก็น่าจะไม่ใช่โลกมนุษย์ปกติแล้ว หลังจากนั้นเขาก็ต้องตามหาทางออก โดยเขาต้องเจอกับอุปสรรค และสิ่งที่ยากจะอธิบาย ไม่ว่าจะเป็นการที่ช่างตัดเสื้อที่เขาน่าจะถูกปีศาจ likho จัดการเสียชีวิตไปแล้ว แต่หัวของเขามันยังกลับสามารถที่จะพูดได้ เขาได้ขอให้ช่างตีเหล็กตามหาแมงมุมมาให้เขา เพื่อที่เขาจะสามารถเดินไปไหนมาไหนได้ หรือจะเป็นการที่ช่างตีเหล็กเริ่มเจอกับปีศาจ likho ที่ออกมาไล่ล่าเขา ทำให้เขาต้องหาทางหลบซ่อนและวิ่งหนี พร้อมกับการแก้ไขปริศนาเพื่อหาทางไปต่อ และเมื่อเขาเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด ความจริงมันก็ได้เปิดเผยออกมา นั่นก็คือ likho ไม่ได้เป็นเพียงปีศาจตาเดียวเท่านั้น likho มันคือชื่อที่มีความหมายถึงตัวตน หรือตัวแทนของโชคร้าย ที่มันจะผูกติดอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง และสามารถส่งต่อผ่านพิธีกรรม ที่ช่างตีเหล็กบังเอิญทำมันโดยไม่รู้ตัว และตัวเขาเองก็ยังเป็นคนปลุก likho ขึ้นมา ซึ่งหลังจากที่เขาหนีออกมาได้ มันก็เหมือนกับว่า likho คนก่อนได้ส่งต่อความเป็น likho มาให้กับช่างตีเหล็ก เขาได้เสียมือไปข้างหนึ่ง และเสียเพื่อนอย่างช่างตัดเสื้อไป แถมตอนนี้เขาก็ยังต้องยืนมองหมู่บ้านของเขา ที่มันกำลังเกิดไฟลุกไหม้จากความมุ่งมั่นที่จะตามหาปีศาจและสิ่งชั่วร้าย ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเขาได้กลายเป็นสิ่งสิ่งนั้นไปแล้ว เขาก็คือปีศาจ likho คนต่อไป ที่ได้นำพาความโชคร้ายมาสู่ทุกคนในหมู่บ้าน One-Eyed Likho หรือว่า likho สิ่งมีชีวิตที่มีรูปแบบที่หลากหลายตามเรื่องเล่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหญิงชรา กอบลิน หรือว่ายักษ์ แต่สำหรับในเกมนี้ เธอได้ปรากฏตัวออกมา ในรูปแบบที่เป็นหญิงชราตาเดียว ที่มีลักษณะตัวสูงใหญ่ และสำหรับคำว่า likho มันก็เป็นคำที่มีความหมายถึงโชคร้าย หรือชะตากรรมที่เลวร้าย ซึ่งมันก็สื่อถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับช่างตีเหล็กได้อย่างดี ในตำนานบางส่วน likho ไม่ใช่ปีศาจที่มุ่งร้าย หรือต้องการจะทำร้ายมนุษย์โดยตรง แต่ด้วยความที่พวกเขามักจะเป็นตัวนำพาโชคร้ายมาสู่มนุษย์ทำให้ผู้ที่พบเจอต่างรู้สึกหวาดกลัว และคิดว่าตัวเองต้องเจอกับเรื่องไม่ดี และอีกสิ่งหนึ่งที่มักจะอยู่ในตำนานของ likho มันก็คือข้อคิดที่ว่าอย่าปลุก likho ที่กำลังหลับไหลอยู่ มันอาจจะหมายความได้ว่า อย่าไปยุ่งกับสิ่งชั่วร้าย หรือเข้าใจกันได้แบบง่ายๆว่า อย่าหาเรื่องใส่ตัว ซึ่งมันก็ดูจะเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับพฤติกรรมของตัวเอก อย่างช่างตีเหล็ก ตำนานหรือเรื่องเล่าส่วนใหญ่ที่จะสามารถพบได้ในเกม มันก็มักจะมีจุดที่เล่าเอาไว้ว่า พวกเขาได้ไปทำให้ปีศาจตาเดียวตื่นขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นความอยากรู้ หรือความต้องการท้าทาย แน่นอนว่าหากพูดถึงตำนานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปีศาจตาเดียวนั้น อย่างที่ผมได้บอกไปว่ามันมีหลากหลายรูปแบบที่ถูกเล่าต่อๆกันมา ในกลุ่มผู้คนชาวสลาฟ หรือว่าผู้คนจากประเทศรัสเซีย และยูเครน ยกตัวอย่างเช่น เรื่องราวของช่างตีเหล็กและช่างตัดเสื้อที่น่าจะถูกนำมาดัดแปลง ให้กลายเป็นเรื่องราวในเกมนี้ ซึ่งผมจะขอยกตำนานพื้นบ้าน สาม เรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เรื่องราวของช่างตีเหล็กและช่างตัดเสื้อ The Blacksmith and the Tailor ช่างตีเหล็กที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข จนวันหนึ่ง เขาเกิดอยากหลุดจากความน่าเบื่อนี้ ด้วยการตามหาสิ่งชั่วร้าย โดยมีช่างตัดเสื้อร่วมเดินทางไปด้วย พวกเขาพบเจอกับกระท่อมร้างในป่า และตัดสินใจพักค้างคืนที่นั่น แต่แล้วพวกเขาก็ต้องเจอกับปีศาจหญิงชราตาเดียว หรือว่า likho ที่ได้ออกมาไล่ล่าพวกเขา ช่างตีเหล็กจึงใช้ความชาญฉลาดของเขา หลอกล่อ likho ว่าเขาจะทำดวงตาใหม่ให้ แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าเขาขอมัด likho เอาไว้ให้อยู่ติดกับเก้าอี้ และเมื่อ likho หลงเชื่อ ช่างตีเหล็กก็ได้ใช้เหล็กร้อนทิ่มเข้าไปที่ดวงตาของ likho ซึ่งมันก็ทำให้เธอรู้สึกโกรธมาก และพยายามไล่ฆ่าทั้งสอง ทั้งสองวิ่งหนีไปทางริมแม่น้ำ ช่างตัดเสื้อสามารถหนีไปได้ แต่ช่างตีเหล็กได้ถูก likho จับเอาไว้ เขาถูกมัดด้วยเชือกทำให้ช่างตีเหล็กตัดสินใจฟันมือตัวเองทิ้ง และสามารถหนีรอดมาได้ นั่นคือเรื่องเล่ารูปแบบหนึ่งของช่างตีเหล็กและช่างตัดเสื้อ ซึ่งในบางเรื่องเล่าจะมีการเล่าว่าปีศาจ likho ได้มารุกรานหมู่บ้านนำพาโชคร้ายมาสู่ผู้คน จนกระทั่งช่างตีเหล็กและช่างตัดเสื้อได้พยายามร่วมมือกัน โดยช่างตีเหล็กใช้ความสามารถของเขาในการสร้างกับดักขนาดใหญ่ ส่วนช่างตัดเสื้อเขาก็ได้ใช้เข็มและด้ายที่มีความแข็งแรงเป็นพิเศษ เพื่อมัดตัว likho เอาไว้ และช่างตีเหล็กจึงได้ใช้ค้อนจัดการกับปีศาจ likho ขับไล่ความชั่วร้ายออกไปจากหมู่บ้าน เรื่องที่ สอง เป็นเรื่องราวของ The Third Voyage of Sinbad the Sailor การออกเดินทางของซินแบดผู้เบื่อหน่ายกับชีวิตที่สงบสุข ในระหว่างการเดินทางของเขา ซินแบดและลูกเรือจำนวนหนึ่ง ได้ถูกยักษ์ไซคลอปตาเดียว จับตัวไป ลูกเรือได้ถูกยักษ์จับกินเป็นอาหารวันละคน ซินแบดรู้ดีว่าเขาไม่สามารถต่อสู้กับยักษ์ตัวนี้ด้วยพละกำลังได้ เขาจึงวางแผนที่จะใช้ท่อนซุงเหลาให้มันแหลม และรอให้ยักษ์ตัวนั้นหลับก่อนที่เขากับลูกเรือจะช่วยกันเอาท่อนซุงนั้นทิ่มเข้าไปที่ดวงตาของมัน และด้วยความที่ยักษ์ตาบอด มันก็ได้พังข้าวของจนเปิดทางออกที่ทำให้ซินแบดและลูกเรือหนีออกมาจากปราสาทของยักษ์ตาเดียวได้ เรื่องที่ สาม เป็นเรื่องของชายชราผู้แข็งแกร่ง The Old Strong Man เมื่อนานมาแล้วมีกลุ่มกองโจรจำนวนมากกำลังเดินทางขี่ม้าข้ามทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าไป แต่ด้วยฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก พวกเขาต้องพากันไปหลบฝน ภายในซากของหัวกะโหลกม้าขนาดใหญ่ มีโจรคนหนึ่งทำหน้าที่ยืนเฝ้ายามอยู่ด้านนอก และไม่นานหลังจากนั้นมันก็ได้มียักษ์ตาเดียวที่กำลังขี่ม้าและวิ่งไล่อาละวาดไปทั่วโจรคนนั้นเห็นท่าไม่ดี เขาจึงรีบหนีออกมาจากจุดที่เขาเฝ้ายามอยู่ แต่เพื่อนโจรของเขาทั้งหมดต่างก็ต้องเสียชีวิตจากการอาละวาดไปทั่วของเจ้ายักษ์ตาเดียวตัวนั้น และแม้ว่าเขาจะรอดมาได้ แต่สุดท้ายแล้วด้วยอายุและความอ่อนแอของเขา มันทำให้เขาถูกเจ้ายักษ์จับตัวไป ดูเหมือนว่าเจ้ายักษ์ตาเดียวตัวนี้ มันอยากจะเก็บโจรคนนี้ไว้กินเป็นอาหาร ซึ่งทางด้านของโจรเขาก็คิดหาวิธีหนี จนเขาคิดได้ว่าเขาจะทำลายดวงตาของมัน และเขาก็สามารถทำได้สำเร็จ ซึ่งผลลัพธ์มันก็ทำให้เจ้ายักษ์ตัวนั้นเสียชีวิต ร่างกายของมันค่อยๆถูกสัตว์ต่างๆ ฉีกกระชากเนื้อของมันออกมา และนำไปกินเป็นอาหาร ทั้งสามเรื่องนี้มันก็คือตำนาน หรือเรื่องเล่าที่จะเจอได้ในการตามหาหีบสมบัติในเกม และมันก็ยังเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตตาเดียวทั้งหมด เราจะเห็นได้ว่าแม้มันจะถูกเล่าออกไปในแบบต่างๆ แต่ทุกเรื่องราวมันก็จะมีอยู่หลายจุดที่มีความคล้ายกัน อย่างเช่นการออกเดินทาง เพื่อตามหาสิ่งที่ตัวเองอยากรู้ หรือว่าจะเป็นตอนที่ปีศาจหรือยักษ์ตาเดียวถูกทำร้าย จนตาของพวกมันบอด เพื่อที่พวกเขานั้นจะหนีไปได้ จุดเปลี่ยนหนึ่งของเรื่องราวในเกมนี้ คือการที่ช่างตีเหล็กนั่งเรือเข้าสู่เกาะแห่งความตาย เกาะที่มีชื่อบ่งบอกถึงโชคชะตาของเขา ซึ่งเกาะนี้จะเป็นการอ้างอิงไปถึงผลงานจิตรกรรมเชิงสัญลักษณ์ของศิลปินผู้สร้างอย่างอาโนเบิร์กลิน มันเป็นภาพที่แสดงถึงเกาะที่โดดเดี่ยว ดูเงียบสงบ แต่กลับแฝงไว้ด้วยความลึกลับของสิ่งที่มันอาจจะอยู่ภายในเกาะ มีเรือลำเล็กที่กำลังพายเข้าสู่เกาะ ทางด้านอาโน หรือจิตรกรเจ้าของภาพ เขาบอกเอาไว้ว่า ภาพนี้มันคือภาพแห่งความฝันที่สื่อถึงความเงียบสงบของโลกหลังความตาย และนั่นมันก็ทำให้ผู้คนที่ได้เห็นผลงานของเขา สามารถที่จะตีความไปได้หลากหลายอย่าง เรือที่กำลังพายไปยังเกาะแห่งความตาย มันอาจจะสื่อถึงชะตากรรม และความตายที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หรือว่ามันอาจจะเป็นโลกหลังความตาย ที่ทุกคนนั้นจะต้องเจอมันก็เป็นไปได้ ซึ่งในส่วนของการที่เกมนี้หยิบสิ่งนี้มาใช้ ผมก็พอจะนึกถึงความเชื่อมโยง ในเรื่องของชะตากรรมได้อยู่บ้าง อย่างเช่นการที่ช่างตีเหล็กไม่สามารถจะหลีกหนีจากการต้องกลายเป็น likho คนต่อไป โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจของเขาในวินาทีที่เขานั่งเรือไปยังเกาะ นั่นมันก็คือโชคชะตาที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว และไม่ว่าเขาจะทำยังไง เขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ เป็นอีกหนึ่งเกมสยองขวัญที่สร้างความประทับใจให้กับผมอยู่พอสมควร โดยในทีแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเกมที่ออกไปทาง Walking Simulator แต่มันกลับมีบางช่วงบางตอนที่มีองค์ประกอบของการไขปริศนา การหลบซ่อน และวิ่งหนีจากปีศาจ likho ซึ่งอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ดูเป็นสิ่งที่เรามักจะเจอได้ในเกมสยองขวัญ และนอกจากนี้ภายในเกมก็ยังมี Collectible อย่างเรื่องเล่าต่างๆ ที่เราจะสามารถเก็บได้ตลอดทาง ถือเป็นเกมที่มอบบรรยากาศแปลกใหม่สำหรับเกมสยองขวัญที่นานๆทีตัวผมเองจะได้สัมผัสอารมณ์ความสยองจากตำนานพื้นบ้านของชาวสลาฟ ซึ่งคุณผู้ชมคนไหนสนใจ และอยากสัมผัสบรรยากาศเกมสยองขวัญแบบใหม่ๆ ที่ดูแตกต่างจากเกมสยองขวัญทั่วๆไป ก็สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
Злодей! Теперь не уйдешь!
สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุนและร่วมกันเป็น supporter ของช่อง รวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม One Eye Likho ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ